ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 3
1. นางสาวปิยภัทร ทองพรหม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตะพงนอก 2. นางสาวนิภาพร บุญทวี ครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล 3. นายประจวบ วงศ์บุปผา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวภาณิศา ศิลมัฐ ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา โรงเรียนวัดตะพงนอก ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง
ปฏิบัติการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 รายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมทั้งสิ้น 21 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย กลุ่มงานวิชาการ คณะจัดทำหลักสูตร กลุ่มบริหารงานทั่วไป หัวหน้าโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ครูพิเศษสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คณะทำงานกลุ่มงานจราจร คณะทำงานประจำเรือนน้ำฟ้าขาว ครูเวรประจำวันอังคาร คณะทำงานโครงการโรงเรียนสีขาว องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผน ข้อบังคับ ข้อกำหนดของทางองค์กร รวมทั้งแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน เช่น การพูดจาไพเราะ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ มาทำงานตรงต่อเวลา เข้าสอนตรงเวลา แต่งกายถูกต้องเหมาะสม มีเจตคติที่ดีต่อประเทศชาติ รักชาติด้วยสามัญสำนึกที่ถูกต้อง ปฏิบัติตัวอยู่ในระบอบประชาธิปไตยและเคารพกฎหมาย เคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามและความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ เช่น มีการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา เข้าร่วมงานวันสำคัญในชุมชน ปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคม 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการพัฒนาตนจนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษา ว่าเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการเข้าอบรมและพัฒนาตนให้มีบุคลิกภาพที่ดี เหมาะสมกับการเป็นครู เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอยู่เสมอ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เสียสละทั้งเวลา แรงกาย และทุนทรัพย์ส่วนตัว เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน บูรณาการเนื้อหาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่ลูกศิษย์ เห็นคุณค่าและนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ใช้ชีวิตบนสายกลาง ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำและจัดหาสื่อ จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ได้คิดเอง ฝึกการคิดวิเคราะห์ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดอย่างสร้างสรรค์ ไม่ละทิ้งการสอนกลางคัน มีการปรับปรุงพัฒนางานการสอนอยู่เสมอ 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลประโยชน์และสิ่งตอบแทนใดๆ ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา โดยยึดหลักคุณธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพในการยึดเหนี่ยวจิตใจในการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 1. ด้านการจัดการเรียนรู้ การวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวบ่งชี้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และหลักสูตรสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ศึกษาเพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยได้จัดทำแผนการเรียนรู้แบบมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดกิจกรรมและการประเมินผลการเรียนรู้ 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนให้เป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความสนใจในบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น สร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ครูให้ความเอื้ออาทรต่อนักเรียน ทำความเข้าใจผู้เรียนให้ดีขึ้นในการติดตามพฤติกรรมผู้เรียนเป็นรายบุคคล ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ร่วมกิจกรรมการฝึกอบรมหรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครู และแลกเปลี่ยนความรู้และร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางวิชาการในรูปแบบช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในระหว่างองค์กร 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย รวมถึงงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับการสื่อสารในห้องเรียน รวมทั้งการใช้เทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อการสอนนำเสนอแคนวาหรือเพาเวอร์พอยต์ เป็นต้น ซึ่งเป็นตัวช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้อย่างชัดเจน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องตามความถนัดและความต้องการของผู้เรียน
วิจัยในชั้นเรียน เรื่อง การศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องอาหารหลักห้าหมู่ โดยใช้เทคนิควิธีการสอนแบบโมเดลซิปป้า การวิจัยครั้งนี้ เป็นการวิจัยในชั้นเรียน มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องอาหารหลัก 5 หมู่ และเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ก่อนและหลังเรียน เมื่อใช้เทคนิควิธีการสอนแบบโมเดลซิปป้า ในรายวิชาสุขศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดตะพงนอก กลุ่มตัวอย่างในการวิจัยคือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 31 คน ที่ได้มาจากการสุ่มแบบเจาะจง โดยผู้วิจัยใช้แผนการจัดการเรียนรู้เรื่องอาหารหลัก 5 หมู่ และแบบทดสอบจำนวน 10 ข้อ เป็นเครื่องมือในการเก็บข้อมูล ผลการวิจัยพบว่า นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นอย่างชัดเจน โดยมีคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียน 4.06 คะแนน คิดเป็น 40.65% และคะแนนเฉลี่ยหลังเรียน 8.45 คะแนน คิดเป็น 84.52% แสดงให้เห็นว่าการจัดการเรียนรู้โดยใช้โมเดลซิปป้า ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น และผ่านเกณฑ์ร้อยละ 70 ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 3 ทุกท่าน ที่กรุณาสละเวลาในการรับฟัง ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าแนวทางการพัฒนาการเรียนการสอนที่ได้นำเสนอในวันนี้ จะสามารถช่วยส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน และพัฒนางานของข้าพเจ้าให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ